เนื้อหานะครับที่เกี่ยวข้องกับหน่วยที่ สิบสี่ นะครับเป็นเนื้อหาที่สำคัญนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญหลายฉบับครับคือรัฐธรรมนูญไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเรามีมาทั้งหมด ยี่สิบ ฉบับนะฮะเป็นจำนวนที่มากแล้วก็ ยี่สิบ ฉบับนี้สิ่งที่เราจะพูดกันในหน่วยนี้จะมีเพียงแค่ สิบห้า ฉบับต้นนะครับก็คือฉบับที่เปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า ยาวมาจนถึงปี สองห้าสามสี่ นะครับ สองห้าสามสี่ หลังจาก สองห้าสามสี่ เนี่ยจะไม่ได้อยู่ในหน่วย สิบสี่ แล้วนะครับอันนี้จะเป็นส่วนอีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนื้อหาที่เราจะคุยกันจะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับสาระสำคัญของรัฐธรรมนูญทั้ง สิบห้า ฉบับ กับประการที่สองก็คือเราเรียนในระดับปริญญาโทเนี่ยมันมีการต้องเขียนบทวิเคราะห์ต้องเข้าใจเพราะฉะนั้นบทวิเคราะห์ที่อยากจะนำนำทางให้นักศึกษาเห็นภาพเนี่ยเป็นอย่างไรอันนี้เราจะพูดกันในส่วนที่สองนะครับส่วนที่หนึ่งนะครับเป็นตอนที่ สิบสี่จุดหนึ่ง เนี่ยผมอยากพูดถึงสาระสำคัญที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญทั้ง สิบห้า ฉบับนะครับเราก็ต้องตั้งต้นอย่างนี้นะครับว่ารัฐธรรมนูญในส่วนที่เกี่ยวพันกับการเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือว่าฉบับที่หนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะอะไร นักศึกษาจะเห็นได้ว่าเรามีกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งครับที่ชื่อว่าคณะราษฎร คณะราษฎรเป็นกลุ่มบุคคลที่เป็นผู้ริเริ่มครับที่เห็นว่าในขณะนั้นเราควรมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ให้มาเป็นระบอบที่เรียกว่าราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับในขณะนั้นเนี่ยผู้ก่อการประมาณเจ็ดท่านอยู่ที่กรุงปารีสครับก็รวมตัวกันมีแนวคิดนะครับเงียบๆลับๆแล้วก็มีการวางแผนจนกระทั่งช่วงเวลาหนึ่งนะครับในช่วงเดือนมิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า เนี่ยก็ได้ก่อการนะครับโดยการก่อการนี้มีวัตถุประสงค์สองประการสำคัญประการที่หนึ่งก็คือเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างที่ผมบอกประการที่สองก็คือดำเนินการภายใต้หลักนะครับซึ่งผม จะระบุรายละเอียดให้นักศึกษาทราบหลักหกประการในการพัฒนาชาติไทย หลักประการที่หนึ่งเขาเรียกว่าจะต้องรักษาความเป็นเอกราชทั้งหลายนะครับเช่นเอกราชในทางการเมืองในทางการศาลในทางเศรษฐกิจนะครับของประเทศเนี่ยให้มั่นคง ประการที่สองหลักการประการที่สองคือจะต้องรักษาความปลอดภัยในประเทศให้การประทุษร้ายต่อกันเนี่ยมีน้อยลง นะครับประการที่สามคือบำรุงความสุขของราษฎรทั้งหลายในทางเศรษฐกิจนะครับรัฐบาลใหม่จะจัดหางานให้นะครับราษฎรจะมีงานทำมีการวางแผนเค้าโครงเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจแห่งชาตินะครับจะไม่ปล่อยให้ประชาชนหรือราษฎรอดอยาก ประการที่สี่ก็คือจะต้องให้ราษฎรได้สิทธิเสมอภาคกันอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับในเรื่องสิทธิเสรีภาพประการที่ห้าก็คือจะต้องให้ราษฎรได้มีเสรีภาพและความเป็นอิสระเมื่อเสรีภาพนี้ไม่ขัดต่อหลักสี่ประการดังที่ได้กล่าวข้างต้น และหลักประกันประการที่หกนะครับก็คือจะต้องให้การศึกษาอย่างเต็มที่แก่ราษฎร นี่คือสองวัตถุประสงค์นะครับเรื่องแรกเรื่องเปลี่ยนแปลงเรื่องที่สองเรื่องหลักหกประการในการพัฒนาชาติไทย สุดท้ายการก่อการการจัดการในเรื่องการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี สองสี่เจ็ดห้า ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับโดยมีการเสนอกฎหมายขึ้นให้กับรัชกาลรัชกาลที่เจ็ด สองฉบับนะครับฉบับแรกจะเป็นเรื่องของธรรมนูญการปกครองแผ่นดินนะครับฉบับที่สองก็คือพระราชกำหนดเกี่ยวกับเรื่องนิรโทษกรรมผู้ก่อการนะครับสองฉบับนี้เนี่ยรัชกาลรัชกาลที่เจ็ดท่านลงนามในฉบับที่สองนะครับเรื่องนิรโทษกรรมแต่ในฉบับแรกท่านตามประวัติศาสตร์ความเป็นมาในหนังสือตำรากฎหมายที่มาเนี่ยจะระบุว่าท่านจะใช้ขอท่านดูก่อน พระองค์ท่านก็ดูเอกสารฉบับนี้ในวันรุ่งขึ้นครับท่านก็ลงนามแต่ท่านเพิ่มครับมีการเพิ่มตัวกฎหมายที่เรียกว่าธรรมนูญการปกครองแผ่นดินให้มีคำว่าชั่วคราวด้วยอันนี้แหละครับเป็นบ่อกเกิดของการเกิดรัฐธรรมนูญฉบับหนึ่งฉบับแรกของประเทศไทยชื่อเต็มก็คือพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวพุทธศักราช สองสี่เจ็ดห้า เมื่อตั้งต้นที่ตัวธรรมนูญอันนี้แล้วนะครับเราได้มาในเดือนมิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ระยะเวลาในการใช้อันนี้มีไม่นานครับมีช่วงเวลานิดเดียวนะครับกฎหมายฉบับนี้รัฐธรรมนูญฉบับที่หนึ่งเนี่ยมีอยู่สามสิบเก้ามาตราห้าหมวดนะครับโดยเนื้อหาสาระสำคัญผมสรุปให้นักศึกษาฟังเนี่ยก็คือมีสภาผู้แทนราษฎรนะครับเป็นสภาสูงสุดแน่นอนว่าเป็นสภาเดียวนะครับในขณะนั้นยังไม่มีวุฒิสภานะครับมีคณะกรรมการราษฎรนะครับเป็นสภาบริหารราชการแผ่นดิน มีเสนาบดีนะครับเป็นฝ่ายปฏิบัติการในการบริหารเพราะเพราะเสนาบดีเป็นมืออาชีพนะครับคณะกรรมการราษฎรยังไม่ได้มีประสบการณ์ในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินเพราะฉะนั้นการบริหารราชการทั้งหลายนะครับจึงมีโครงสร้างของกลุ่มบุคคลในลักษณะนี้นะครับจุด สำคัญบางประการของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็จะมีการระบุในมาตราหนึ่งครับบอกว่าอำนาจสูงสุดของประเทศเป็นของราษฎรทั้งหลายนะครับคำนี้เป็นคำสำคัญครับที่ทำให้เกิดเห็นภาพได้ว่าณขณะนี้เนี่ยอำนาจสูงสุดของประเทศเป็นของประชาชนนะครับแล้วก็มีสาระสำคัญในจุดอื่นๆก็คือ รัฐธรรมนูญนี้รัชกาลรัชกาลที่เจ็ดประสงค์ให้เป็นชั่วคราวนะครับเพราะฉะนั้นฉบับที่หนึ่งชั่วคราวจึงมีความพยายามในการที่จะตั้งอนุกรรมการในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญนะครับในขณะนั้นก็มีเจ็ดท่านผมจะไม่ลงรายละเอียดในเรื่องของใครนะครับนักศึกษาสามารถอ่านได้ในเอกสารอนุกรรมการชุดนี้ครับก็มีการเริ่มในการร่างรัฐธรรมนูญตั้งแต่เดือนกันยาจนถึงเดือนพฤศจิกาสองสี่เจ็ดห้านะครับช่วงเป็นไปตามนั้นเลยครับคือเช้าจดเย็นมีการร่างรัฐธรรมนูญตลอดนะครับในขณะที่มีการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยฤกษ์งามยามดีที่มีการกำหนดตามหนังสือที่ระบุเอาไว้เนี่ยก็คือสิบธันวาคมสองสี่เจ็ดห้าจะประกาศใช้และก็เป็นไปตามนั้นนะครับก็คือในวันที่สิบธันวาคมพศพุทธศักราชสองสี่เจ็ดห้านะครับก็มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่สองเราเรียกว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามนะครับพุทธศักราชสองสี่ สี่เจ็ดห้า ฉบับนี้นะครับมีพระยามโนปกรณ์นิติธาดานะครับเป็นผู้ลงนามนะครับในรัฐธรรมนูญนะครับและชื่อนี้ก็เป็นตามประวัติรัฐศาสตร์การปกครองไทยก็คือท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรีไทยคนแรกนะครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีทั้งหมด หกสิบแปด มาตรา เจ็ด หมวดนะครับพูดถึงสภานิติบัญญัติก็จะเป็นสภาเดียวครับจะเป็นสภาผู้แทนราษฎรนะครับไม่มีวุฒิสภานะครับโดยลักษณะของกฎหมายฉบับนี้เนี่ยสสเนี่ยเป็นผู้แทนปวงชนชาวสยามอันนี้เป็นข้อสำคัญที่อยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับที่สองด้วยคือระบุในมาตรา ยี่สิบ นะครับบอกว่าสสเนี่ยไม่ใช่แทนแต่เฉพาะผู้ที่เลือกตั้งตนขึ้นมา คำนี้เป็นคำสำคัญในระบอบประชาธิปไตยนะครับเพราะเราเลือกใครคนนั้นจะเข้ามาช่วยไม่ได้หมายความว่าดูแลเฉพาะถิ่นฐานตรงนั้นเฉพาะเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นผู้แทนของปวงชนชาวสยามทั้งหมดนะครับมีการระบุในมาตรา ยี่สิบ ชัดเจนนะครับกฎหมายยังระบุไปถึงครับบอกว่ามีหมวดเกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ของชนชาวสยามอันนี้อยู่ในหมวดสองนะครับแล้วก็มีมาตราหนึ่งสำคัญที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันนะครับคือหลักความเสมอภาคต่อกฎหมายอันนี้อยู่ในมาตรา สิบสอง ของหมวดสิทธิและหน้าที่ของชนชาวสยาม วิวัฒนาการในการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญฉบับที่สองเนี่ยครับเป็นถือว่าเป็นช่วงเวลาอันยาวนานแล้วก็ถือได้ว่ามั่นคงสุดเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่สองเนี่ยใช้นานที่สุดนะฮะตอนนี้ประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญประเทศไทยฉบับนี้ใช้นานที่สุดก็คือ สิบสาม ปี สี่ เดือนนะครับแล้วก็ ยี่สิบ กว่าวันเศษนี่คือหน้าตาของรัฐธรรมนูญฉบับที่สองนะครับแต่อย่างที่บอกครับการเวลาเปลี่ยนทุกอย่างก็เริ่มมีความจำเป็นนะครับปรากฏว่าในช่วงปี สองสี่แปดสอง ถึง สองสี่แปดแปด เนี่ยเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับและหลังการเกิดสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็มีองค์กรหนึ่งครับที่มาช่วยดูแลสันติภาพของโลกก็คือองค์การสหประชาชาตินะครับองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ที่เราเรียกกันย่อๆเนี่ยเป็นหน่วยงานที่โลกตั้งขึ้นมีสมาชิกปัจจุบันเนี่ยเต็มเต็มไปหมดนะฮะร่วมๆสองร้อยประเทศการเกิด ยู เอ็น ในขณะนั้นจึงมีการอิทธิพลอิทธิพลนะฮะต่อประเทศไทยในการที่จะสร้างรัฐธรรมนูญฉบับถัดไปก็คือฉบับที่สามนะครับปี สองสี่แปดเก้า ฉบับนี้เป็นฉบับถาวรเช่นเดียวกันนะครับเรามีชั่วคราวฉบับที่หนึ่งฉบับที่สองถาวรฉบับที่สามก็เป็นฉบับถาวรนะครับโดยมีอาจารย์ปรีดีพนมยงค์นะครับลงสนองลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ นะครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมีความเป็นประชาธิปไตยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการห้ามข้าราชการในการเป็นรัฐมนตรีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ระบบที่เกิดขึ้นจากสภาเดี่ยวทั้งสองรัฐธรรมนูญฉบับก่อนหน้าฉบับที่สามกลายเป็นสภาคู่ครับแต่ในขณะนั้นไม่ได้เรียกว่าวุฒิสภานะฮะสภาสูงเราไม่ได้เรียกว่าวุฒิสภาแต่เราเรียกว่าพฤษภา นะครับเป็นคำที่ใช้ในช่วงเวลานั้นนะครับซึ่งมีความหมายเดียวกันกับวุฒิสภาในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ความเป็นประชาธิปไตยคือจะเป็นสมาชิกพฤษภากับสภาสภาผู้แทนราษฎรพร้อมกันไม่ได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนี่คือวิธีการในการบริหารให้เป็นประชาธิปไตยนะครับในช่วงเวลานั้นก็ถือได้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นประชาธิปไตยนะครับสอดรับกับ สังคมต่างประเทศนะครับมาตราจะมีทั้งหมด เก้าสิบหก มาตรา เจ็ด หมวดนะครับแต่ระยะเวลาการใช้สั้นเหลือเกินครับเพียงแค่หนึ่งปีห้าเดือนกับอีกนิดหน่อยนะครับก็เกิดเหตุการณ์ครับในขณะนั้นเนี่ย ผู้ปกครองก็คือนายกรัฐมนตรีคือพลเรือตรีถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์ นะครับมีเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการถูกกล่าวหาในการบริหารราชการแผ่นดินที่มีปัญหา มีการถูกกล่าวหาว่าทุจริตนะครับและในขณะนั้นก็มีกรณีของการสวรรคตนะครับของทางรัชกาลรัชกาลที่แปดนะครับซึ่งตอนนั้นยังไม่สามารถทราบสาเหตุที่ชัดเจน สิ่งเหล่านี้ครับเป็นแรงกดดันที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นนะครับในส่วนของการบริหารราชการแผ่นดินนะครับจอมพลผินชุนหวันในขณะนั้นจึงเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารในการเข้ามายึดอำนาจการปกครองจากพลเรือตรีถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์ในขณะนั้นนะครับแล้วก็ นำไปสู่รัฐธรรมนูญฉบับที่สี่ครับคือรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเราเรียกว่ารัฐธรรมนูญสองสี่เก้าศูนย์นะครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีฉายาครับฉายาที่ผมเชื่อว่านักศึกษาน่าจะอาจจะเคยได้ยินนะครับก็คือคำว่ารัฐธรรมนูญฉบับใต้ตุ่มหรือว่าคำว่าใต้ตุ่มแดง เพราะว่าผู้ร่างหนึ่งในผู้ร่างเนี่ย ห่วงนะฮะว่าถ้าสมมติว่ารัฐประหารไม่สำเร็จจะกลายเป็นกบฏก็เลยนำไปซ่อนครับร่างเสร็จก็นำรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปซ่อนไว้ที่ใต้ตุ่มเพื่อหลบหลีก การรู้เห็นของทางการนะครับในขณะนั้นเนี่ยผู้รับสนองรับพระบรมราชโองการคือจอมพลป.พิบูลสงครามซึ่งในขณะนั้นท่านเป็นผู้บัญชาการทหารแห่งประเทศไทย นะครับนี่คือหน้าตาของฉบับที่สี่ซึ่งเป็นฉบับชั่วคราวโดยเนื้อหานะครับจะเป็นการกำหนดให้เป็นสภาคู่ครับคือมี สภาสูงคือวุฒิสภาด้วยและในขณะรัฐธรรมนูญฉบับสี่ก็มีการเปลี่ยนชื่อเป็น วุฒิสภาไม่ได้ใช้คำว่าพฤษภาแล้วนะครับแต่ด้วยความเป็นรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวครับมีการยกเลิกในการตั้งพรรคการเมืองมีการไม่ห้ามข้าราชการในการเป็นรัฐมนตรีว่าง่ายก็คือข้าราชการสามารถเป็นรัฐมนตรีได้ด้วย นี่คือภาพสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นนะครับแต่ด้วยความเป็นฉบับชั่วคราวจึงมีความพยายามในการตั้งนะครับสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับพอมีการตั้งสภารัฐธรรมนูญและมีการร่างออกมาก็มีการใช้ในฉบับที่ห้านะครับซึ่งการเชื่อมโยงกับฉบับที่ห้าจะเป็นฉบับถาวรเราเรียกว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราชสองสี่เก้าสองนะครับโดย เรื่องเนื้อหาสำคัญที่เป็นสาระสำคัญของฉบับที่ห้านี้ครับคือมีการแต่งตั้งคณะที่เรียกว่าคณะตุลาการรัฐธรรมนูญนะฮะแต่องค์ประกอบจะไม่เหมือนกับปัจจุบันนะฮะองค์ประกอบจะประกอบไปด้วยประธานวุฒิสภาเป็นประธานประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นทีมนะครับเป็นคณะตุลาการประธานศาลฎีกาอธิบดีศาลอุทธรณ์อธิบดีกรมอัยการและผู้ทรงคุณวุฒิทางกฎหมายอีกสี่คนที่รัฐสภาแต่งตั้งเป็นคณะตุลาการรัฐธรรมนูญนะครับ ในรัฐธรรมนูญฉบับที่ห้า สองสี่เก้าสองเนี่ยมีองคมนตรีครั้งแรกนะครับแต่เดิมเนี่ยเคยมีในสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วก็ยกเลิกไปนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ปรากฏที่ทำให้เราเห็นชัดเจนในรัฐธรรมนูญสี่ฉบับก่อนหน้านะครับ มีลักษณะเป็นสภาคู่เช่นเดียวกันนะครับในรัฐธรรมนูญฉบับที่ห้านี้นะครับแล้วก็ช่วงเวลานะครับที่มีการดำเนินการเนี่ยเป็นช่วงเวลาเดียวกันของรัฐธรรมนูญฉบับที่ห้าที่องค์การสหประชาชาติเนี่ยกำลังร่างปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน นะครับเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงเป็นรัฐธรรมนูญที่มีความเป็นประชาธิปไตยนะครับมีการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพมากพอสมควรมีการพูดถึงอย่างเช่นตัวอย่างนะฮะในมาตราสามสิบวรรคหนึ่งของรัฐธรรมนูญฉบับที่ห้ามีการพูดถึงว่าในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยไม่ผิดนี่คือหลักการที่ถือว่าเป็นหลักการกฎหมายทั่วไปในทางอาญาที่ที่สำคัญจนถึงปัจจุบันมาต่อที่รัฐธรรมนูญฉบับที่หกครับชื่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราชสองสี่เจ็ดห้านะครับแก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราชสองสี่เก้าห้านะครับโดยประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือ จอมพลป.พิบูลสงครามนะครับนายกในขณะนั้นเนี่ยได้มีการรัฐประหารตัวเองเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน สองสี่เก้าสี่นะครับโดยท่านใช้เหตุผลนะครับบอกว่าไม่ได้รับความสะดวกในการบริหารราชการแผ่นดินนะครับแล้วก็รัฐธรรมนูญมีข้อจำกัดหลายอย่างแน่นอนครับในขณะนั้นท่านก็เลยทำการยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับที่ห้าแล้วก็นำรัฐธรรมนูญฉบับที่สองซึ่งเป็นฉบับถาวรที่เรียกว่าสองสี่เจ็ดห้ามาปัดฝุ่นนะครับแล้วก็ระบุแก้ไขเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นฉบับที่หกจึงชื่อว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราชสองสี่เจ็ดห้าแก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราชสองสี่เก้าห้ามีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสามมาตรานะครับจุดสำคัญในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คือมีการให้เสรีภาพในการตั้งพรรคการเมืองครับแล้วก็หลังจากมีรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็มีการออกกฎหมายพรรคการเมืองปีสองสี่เก้าแปดนะครับและประเทศไทยก็มีพรรคการเมืองพรรคแรกของประเทศก็คือชื่อพรรคเสรีมนังคศิลา พอมีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับที่หกนะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์ครับก็คือจอมพลสฤษดิ์นะได้ทำการรัฐประหารนะครับรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามแล้วก็มีการใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่เจ็ดก็คือธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรฉบับพุทธศักราชสองห้ ศูนย์สอง นะครับฉบับนี้สาระสำคัญคือมีมาตราหนึ่งครับเรียกมาตราสิบเจ็ดนักศึกษาจะคุ้นเคยเลขมาตรานี้นะฮะตรงที่ว่าในประวัติศาสตร์คือมันเป็นมาตราแห่งความอำนาจเบ็ดเสร็จของนายกรัฐมนตรีอันนี้ครับเป็นตัวที่ทำให้เกิด การประหารชีวิตการจับกุมอะไรหลายๆอย่างที่ถือว่า สุ่มเสี่ยงต่อความเป็นประชาธิปไตยมากพอสมควรนะครับระยะเวลาในการใช้อันนี้นานหน่อยครับคือเก้าปีสี่เดือนเศษนะครับแม้จะเป็นฉบับชั่วคราวแต่ก็มีการจัดตั้ง ฉบับถาวรซึ่งเป็นฉบับที่แปดครับฉบับที่แปดเนี่ยเกิดขึ้นก็คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย มีระบบที่ใช้คำว่าระบบสภาคู่ เหมือนเดิมนะครับกลับมาใช้ระบบสภาคู่มีท่านประธานวุฒิสภา เป็นประธานรัฐสภาประเด็นนี้สำคัญครับคือตัวประธานวุฒิสภาเป็นผู้ หลักของประธานรัฐสภาเป็นหัวหน้าประมุขของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับแล้วก็มีจำนวนมาตราอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบสามมาตราสิบเอ็ดหมวดนะครับถัดไปครับ เมื่อ ก็จะเกิดรัฐประหารอีกครั้งในประเทศไทยนะฮะในวังวนการปกครองนี้เลยมีอยู่ก็คือจอมพลถนอมกิติกจรนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารตัวเองนะครับโดยจอมพลถนอมท่านก็ ฉีก รัฐธรรมนูญฉบับที่แปดแล้วก็ได้ใช้รัฐธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราชสองห้าหนึ่งห้านะครับมาเป็นตัวหลักในการปกครองตอนนั้นนะครับซึ่งอันนี้ครับเป็นตัวที่สำคัญหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับก็คือมันมีคำว่าประกาศคณะปฏิวัติซึ่งยังเป็นกฎหมายที่คุ้นเคยหรือยังเห็นได้ในปัจจุบันอันนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ครับคือคณะปฏิวัติชุดนี้ออกกฎหมายในระดับพระราชบัญญัติมาใช้ภายใต้ชื่อประกาศคณะปฏิวัติมากกว่าสามร้อยฉบับนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น สถานการณ์ที่เกิดขึ้นสำคัญนะครับแต่สถานการณ์นี้นะครับ ด้วยความเป็นไม่เป็นประชาธิปไตยในหลายๆอย่างจึงเกิดการชุมนุมประท้วงครับผมเชื่อว่านักศึกษาจะคุ้นเคยของ ชื่อเหตุการณ์ที่เรียกว่า สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก นะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเมื่อมีการประท้วงและมีการ จัดการประชาชนหรือว่าต่อสู้กันหรือว่าจัดการรุนแรงเนี่ยจึงทำให้เกิด การ ประท้วงอย่างรุนแรงเนี่ยฮะจึงทำให้เกิดการ แต่งตั้งนะครับคณะผู้ปกครองใหม่ซึ่งณขณะนั้นเนี่ยท่านอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในขณะนั้นเนี่ยท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็นำมาสู่การเลือกตั้งแล้วก็นำมาสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งก็คือฉบับที่สิบนะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ด สองห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยสำคัญครับคือมันเป็นรัฐธรรมนูญที่ ใช้ในการปกครองสำคัญหลายจุดโดยเฉพาะยิ่งการปกครองท้องถิ่นนักศึกษาอาจจะเคยได้ยินคำว่ามีหมวดว่าด้วยการปกครองท้องถิ่นเกิดขึ้นในฉบับที่สิบฉบับนี้ครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดมีความเป็นประชาธิปไตยในกฎหมายฉบับนี้มากพอสมควรนะครับแล้วก็ เหตุการณ์ที่สำคัญนะครับก็คือมีการ กลับประเทศของจอมพลถนอมซึ่งตอนนั้นเนี่ยท่านกลับมาบวชที่วัดบวรนิเวศนะครับเมื่อวันที่สิบเก้าเดือนเก้านะครับปีสองห้าหนึ่งเก้าณขณะนั้นก็เกิดความไม่ไว้วางใจจนทำให้เกิดการชุมนุมประท้วงและการชุมนุมประท้วงนี้เองครับมีการสลายการชุมนุมโดยการใช้อาวุธหนักนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เราใช้คำว่าหกตุลาสองห้าหนึ่งเก้านะครับนี่เป็น เหตุการณ์สำคัญซึ่งก็แน่นอนครับนำมาสู่การรัฐประหารอีกเช่นกันก็คือพลเรือเอก สงัดชลออยู่นะครับได้ทำการรัฐประหารแล้วก็ยึดอำนาจนะครับพอมีการรัฐประหารและยึดอำนาจจึงใช้รัฐธรรมนูญฉบับสิบเอ็ดครับ ปีสองห้าหนึ่งเก้าเป็นฉบับชั่วคราวนะครับโดยฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยเป็นเรียกว่าสภาปฏิรูปการปกครองแผ่นดินนะครับเมื่อมีธรรมนูญชั่วคราวก็มีอำนาจพิเศษคือมาตรา ยี่สิบเอ็ด ครับคล้ายๆกับตัวรัฐธรรมนูญสองห้าศูนย์สองคืออำนาจเบ็ดเสร็จของนายกถัดไปครับคือรัฐธรรมนูญฉบับสองห้าสองศูนย์นะครับคือเสียฉบับสิบสองเนี่ย เกิดเหตุการณ์อีกเหมือนกันครับคือพลเรือเอกสงัดชลออยู่คนเดิมเนี่ยครับทำการรัฐประหารยึดอำนาจพอมีการยึดอำนาจท่านเองท่านก็ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ชื่อธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราชสองห้าสองศูนย์มีมาตราที่เป็น เบ็ดเสร็จอยู่อีกแล้วนะครับซึ่งอันนี้ถูกบัญญัติอยู่ในมาตรา ยี่สิบเจ็ด แทนที่มาตรา สิบเจ็ด หรือว่า ยี่สิบเอ็ด อย่างที่ผมเคยกล่าวไปในสองฉบับข้างต้นนะครับแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการในการร่างรัฐธรรมนูญนะครับจนกระทั่งได้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับที่สิบสามครับคือรัฐธรรมนูญฉบับถาวรปีสองห้าสองหนึ่งนะครับปีสองห้าสองหนึ่งเกิดสภาคู่ครับความเด่นของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คือ มีความเป็นประชาธิปไตยในหลายด้านนะครับมีการ ระหว่างทางเนี่ยความเป็นประชาธิปไตยก็นำมาสู่การต่อต้านนะครับคือมีความพยายามในการทำรัฐประหารหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จนะครับแต่ปรากฏว่าครั้งที่สำเร็จมาเกิดขึ้นใน ในขณะที่ท่านพลเอกชาติชายชุนหวันท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับโดยมีพลเอกสุนทรคงสมพงศ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารที่เราจะเรียกชื่อย่อๆว่ารสช.นะครับท่านก็ฉีกรัฐธรรมนูญฉบับปีสองห้าสองหนึ่งครับแล้วก็ใช้ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรสองห้าสามสี่ฉบับนี้ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากครับเป็นเรื่องทั่วไป แล้วตามลักษณะทั่วชั่วคราวนะครับแล้วก็มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับถัดไปคือฉบับสุดท้ายนะฮะฉบับสิบห้าคือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยสองห้าสามสี่ฉบับนี้เป็นฉบับถาวรนะครับแล้วก็ มีการใช้ระบบสภาคู่มีสองร้อยยี่สิบสามมาตรานะครับเนื้อหาเนี่ยจะมีส่วนสัมพันธ์ที่มันเป็นที่มาของรัฐธรรมนูญ ฉบับสองห้าสี่ศูนย์นะครับคือประเด็นของการเกิดเหตุการณ์หนึ่งครับที่เรียกว่าเหตุการณ์พฤษภาธมิฬนะครับการชุมนุมประท้วงในปีสองห้า สามห้า นะครับ เนื่องจากมีการเลือกตั้งทั่วไปครับ และไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ พอจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ ก็มีการเชิญนะครับพลเอกสุจินดาคราประยูรและซึ่งเป็นสมาชิกของรสชเนี่ยขึ้นมาเป็น ผู้นายกรัฐมนตรีนะครับ ตอนนั้นก็เกิดการชุมนุมประท้วงนะครับ แล้วก็เกิดเหตุการณ์พฤษภาทมิฬเกิดขึ้น แต่ด้วยพระบารมีล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านะครับ ท่านก็มีกระแสให้เข้าเฝ้าทั้งสองฝ่าย และทั้งสองฝ่ายก็ยุติความขัดแย้ง จนกระทั่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ใช้นะครับ โดยมีการพยายามในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ กระทั่งมีรัฐธรรมนูญฉบับ สองห้าสี่ศูนย์ เป็นฉบับที่ สิบหก ของประเทศไทย ซึ่ง สองห้าสี่ศูนย์ นี้เราคงไม่ได้กล่าวกันในเนื้อหาในหน่วยนี้ครับ